นะครับวันนี้นะผมจะมาบอกอัปเดตใหม่นะครับคุณก็เห็นแล้วว่าปูมันอยู่ข้างบนก็คืออัปเดตใหม่นะครับนี่นะครับมันเพิ่งมาสิ่งแรกที่เขาอัปเดตนะครับก็คือ ปูบอสเป็นแบบบอสนะนี่นะ แล้วเราผมยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะได้อะไรนะ แล้วเขาก็บอกด้วยว่าดัมมี่เนี่ยถ้ารับของมันเนี่ยจะขึ้นเป็น เอ่อ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับอันนี้เขาจะเขาอัปเดตใหม่เขาบอกว่าอย่างนี้ ก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดท่าซีดีให้ดูนะ แต่ตอนนี้ก็คือ เมื่อกี้ผมไปซื้อกับปูเลยรู้เลยผมเพิ่งตื่นมาแล้วก็รู้เลยนะ ตื่นมาปุ๊บ รู้ปั๊บ แล้วก็ฟิกเกอร์เยี่ยมข้อมอม ฟินิเชอร์ไม่ได้อะ ก็คือวันที่ส่วนใหญ่ที่ทำไมถึงผมไม่ค่อยถ่ายคลิปแล้ว ทุกคนก็ต้องรู้นะผมจะบอกอีกห้าครั้งนะ คือ ผมไม่ค่อยว่างแล้วไม่ค่อยมีคิดอะไรออกเลยอ่ะเพราะถ้าเกิดผมคิดออกอ่ะผมทำคลิปคุณไปนานแล้ว อืม เรื่องคอมโบเนี่ยซีรีมันไอตัวรวมผมเนี่ย มีคนถามมาโคตรเยอะเลยนะแต่ เออ ไม่มี <laughs> แล้วปูมันจะมาตรงนี้เพื่ออะไร ก็ต้องพี่โย อันตีปูไม่ ตีปูก็ได้คะแนนเหมือนกัน โอ้ช็อต ดูทุกคนดู คราวนี้ผมก็จะแตกแล้ว เอ้ยแต่ผมต้องฆ่าไอ้นี่ได้เดี๋ยว จะได้รู้ว่า มันจะได้อะไร ผมอยากรู้มานานแล้ว ผมไม่ ไม่เห็น ก็จะได้อะไรมา โอ้ได้เกรดเหรอเอามาเพื่อเกรดเนี่ยนะ แต่รอบที่แล้วยังแบบมีบอลแล้วให้อะไร คือไม่ให้อะไรเลย Power and fair Power and fair ฟิกซอยบอม ไม่ใช่เป็นเหมือนตัวละครที่เหมือนเคเจมากที่สุดเลยนะ ยังมากเลยทำไมถึงเขา อืม ฟิกเกอร์เยี่ยมขมอก ไอ้บอมไม่ได้ ร้อยกระโดด โอเค มาเลยนิดนึง ก็ แล้ว มา จะให้ดู เนี่ย สองท่าท่าที่หนึ่ง เป็นการชกนะโห นะท่าที่สอง ควรวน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  เล็กเอ้ย เฮีย สองห้าติดแตกเลย อืมโกงมันเนี่ย ไม่มีอะไรโกงเท่านี้นะ อันนี้ผมก็เห็นนะ เขาจะเห็นหน้าแล้วก็เดี๋ยวนะเขาจะตีกันแบบ แบ็คแฟช เหมือนแบ็คแฟชเลยอะปากกอยโทมิน ถ้าเดี๋ยวแตกด้วย แต่ว่า เท่นะลองมันเท่ไหมมันไม่ใช่ง่ายๆนะที่จะแบบ เขาจะทำแบบนี้ได้นะมันก็น่าจะมีเท่านี้แหละเพราะผมจำไม่ได้แล้วว่ามีอีกอันนึงนะแต่ถ้าคุณอยากรู้นะคุณถ้ามันโกโจมันมาแล้วนะครับขอให้คุณไปดูให้ด้วยนะผมผมไม่ได้ผมใช้โทรศัพท์นะ แต่เขาน่าจะยังไม่มีอะไรมาเพิ่มหรอกมั้งเฮ้ยแต่ แต่งตัว อ๋อก็ไม่มี อ๋อน่า เหมือนเขาจะอัปเดตมาแค่สองอันนะแล้วก็ซูมก็มาอีกแล้วนะ ใช่นั่นแหละก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะเฮ้ยลืมบอกไปเลยดัมมี่นะเราจะเข้าเป็นดัมมี่ต่อได้ไง เราต้องใช้คำถามนี้นะ นี่เลยนะไอ้ตัวนี้เลย ไอ้นี่เลย แล้วมันจะเขียนว่าคุณไม่สามารถทำท่าทางที่นี่ได้ ก็คือผมคุณจะเป็นดัมมี่ในวิญญาณนะครับแต่จริงคุณยังเดินได้นะ แต่จะเดินช้าลงนะเพราะดัมมี่มันใช้ส่วนนั้นด้วย เนี่ยว่าบางเนี่ยคือเขาเป็นดัมมี่อยู่ อันนี้ไม่ใช่ละอันนั้นบัก โอเคนะขอจบคลิปไว้เท่านี้นะ แล้วมันก็มีเท่านี้แหละเพราะมันก็ไม่มีอะไรเยอะก็คือผมคิดว่าที่เขาเอามาเยอะก็เพราะมีซีดิวท่าสามท่านี่แหละโอเคขอบ๊ายบายนะครับ